จงเป็นความสุขจงมีความสุขและจงเป็นสุขเป็นสุขนะคะจริงๆแล้วคำนี้เป็นคำปกติที่เรานะคะควรจะใช้นะคะเพื่ออวยพรตัวเราทุกคนนะคะทุกวันด้วยซ้ำคือความเป็นปกติสุขนะคะเมื่อไหร่ที่มีสภาวะทุกข์ อยากให้ทุกคนได้รู้ว่ามันเกิดสภาวะผิดปกติอย่าคิดว่านะคะความทุกข์เป็นเรื่องเคยชินความทุกข์เป็นเรื่องใช้กรรมนั่นคือสิ่งที่เราคิดผิดนะคะใช้คำว่าเราคิดผิดเพราะนะคะข้อมูลสมัยนี้เอาเป็นว่าความทุกข์มันก็เกิดจากความคิดเราถ้าเราคิดใหม่นะคะมีแต่ความคิดที่เป็นสุขเราจะสร้างความสุขอย่างเป็นปกติเออพูดไปวกไปวนมา <laughs> มันเป็นเรื่องราวของนะคะอยากให้ทุกคนใช้นะคะคำว่าปกติสุขกับปกติสุขให้เคยชินนะคะปกติสุขให้เคยชินและก็นะคะจงเฝ้าระวังความคิดของตัวเองอยู่บ่อยๆถ้าคุณไม่ได้ตลอดเวลาโดยที่ใช้คำว่าบ่อยๆหรือจงหมั่นดูความคิดคุณเสมอๆเพราะคุณเกิดมาเพื่อเป็นนายเหนือความคิดของคุณ นะคะและก็คิดเฉพาะสิ่งที่ต้องการเท่านั้นวันนี้เน้นๆเนื้อๆนะคะเพราะว่านี่เข้าเดือนมีนาคมแล้วนะคะดังนั้นพลังของปีนี้นะคะพลังของปีนี้ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลานะคะทั้งแดดแรงด้วยนะคะในเรื่องของ solar flare นะคะที่ลงมาบนโลกเนี่ยมากกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะเป็นการเร่งนะคะการเร่งในเรื่องราวที่จะทำให้พวกเรายกระดับนะคะในทุกมิติเรื่องของพลังงานทั้งนะคะจิตใจด้วย เพื่อที่ให้ร่างกายนะได้รับนะคะแสงพลังงานที่เอาไปใช้นะคะสลายพลังลบให้มากที่สุดนะคะสลายพลังลบที่เราเคยสะสมนะคะโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจโดยไม่เข้าใจว่านะคะความคิดในเชิงลบทั้งหมดความกลัวทุกมิติทั้งหมดมันคือพลังลบและมันเป็นพลังร้ายที่สะสมในตัวเรานะในยุคสองสี่สองศูนย์สองสี่เนี่ยมีข้อมูลหลั่งไหลเทมาบอกว่าแสง solar flare นะคะของการที่เราจะเห็นว่าแสงแดดแรงผิดปกตินี่คือการเร่งกระบวนการนะคะพลังงานลบที่ตกค้างในเราเนี่ยนะคะในตัวเราในระดับนะคะเซลล์ต่างๆหรือระดับ ดี เอ็น เอ เนี่ยให้มีการอัปเกรดขึ้นดังนั้นคุณจะต้องกลับมาไม่บ่นเรื่องนะคะพลังงานที่ช่วยชีวิตคนนะคะเพราะนั่นคือวิธีการที่จะต้องให้คุณได้รู้ว่านั่นแหละพลังธรรมชาติพลังแสงพระอาทิตย์กำลังช่วยคุณให้ยกระดับมิติกายใจจิตนะคะมิติกายใจจิตนะในเรื่องของบาง บาง YouTube ใช้ในการที่บอกว่าเร่งเร่งนะคะในช่วยช่วยในการล้างกรรมให้กับเรานะคะกรรมมันเป็นเรื่องราวของการที่เราเก็บสะสมในทุกๆขณะที่มีชีวิตอยู่นะคะแต่ตอนเด็กๆบริสุทธิ์กันมากนะคะยังไม่ได้มีความคิดอะไรนะคะเรื่องราวของเอ่อการเกิดมาบนโลกเนี่ยก็จะใสบริสุทธิ์อะไรบนโลกก็ดูสวยสดงดงามนะคะแม้กระทั่งอุจจาระก็ยังเก็บเข้าปากกินได้ที่ยามหิวนะคะคนที่มีประสบการณ์นี้คือนะน้องสาวดิฉันเอง <laughs> ดิฉันแบบว่าเคยจำได้นะคะว่าน้องหิวเนี่ยนะคะน้องไม่รู้อ่ะนะคะอึของตัวเองจับเข้ามายัดปากเลยคุณนึกออกไหมนี่คือความไม่ตัดสินนะคะว่ามีสิ่งใดดีสิ่งใดเลวสิ่งใดนะคะเป็นพิษหรือสิ่งใดนะคะให้คุณเพราะทุกอย่างนะคะสำหรับความบริสุทธิ์ไม่มีอะไรทำลายความบริสุทธิ์ได้นึกออกไหมคะความบริสุทธิ์จะได้รับการปกป้องในทุกๆขณะนะคะความบริสุทธิ์ความนะคะรักและเมตตาจะได้รับการอุ้มชูในทุกๆสภาวะเพราะอะไรคุณไม่ทำร้ายใคร นะมีสภาพของการที่จะไม่ทำร้ายหักหลังใส่ร้ายป้ายสีติฉินนินทาอะไรใครๆทั้งสิ้นมีแต่ความรักความเมตตามีแต่มอบนะคะความสุขสนุกสนานเบิกบานร่าเริงแจ่มใสให้กับตัวเองให้กับคนในครอบครัวให้กับโลกและนี่มันเป็นพลังงานการขับเคลื่อนที่สูงนะคะถ้าจะยกตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนพลังความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสยกตัวอย่างลิซ่าแบ็คพิงค์ได้ยกตัวอย่างนะคะกระแตอาสยามได้ยกตัวอย่างนะคะคนที่เป็นศิลปินที่นะคะโดดเด่นนะคะเทเลอร์สวิฟต์เอออย่างนี้เป็นต้นเป็นไงนะคะเทเลอร์สวิฟต์ สร้างเงินเม็ดเงินมูลค่ามูลค่ามหาศาลให้กับสิงคโปร์ใครๆก็อยากไปดูคอนเสิร์ตกับ Energy พลังงานแห่งความสุขนึกออกไหมคะดังนั้นคุณก็เป็น Energy แบบนี้ได้นะคะดังนั้นนี่คือยกตัวอย่างว่าใครที่ขับเคลื่อนพลังงานของความรักความเมตตา ใครที่ขับเคลื่อนพลังงานของความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสใครที่ขับเคลื่อนพลังงานความสนุกสนานนะคะความสนุกสนานและความไร้เดียงสาประตูสวรรค์จะเปิดให้ทุกมิตินะคะดังนั้นชาวยิวบอกว่าประตูสวรรค์เปิดให้แน่นอนสำหรับเด็กที่ไร้เดียงสานะคะเราทุกคนมีเด็กสามขวบที่ไร้เดียงสาพร้อมอยู่ในตัวทุกคนไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามถ้าคุณไม่ลืมเด็กสามขวบที่อยู่ในตัวคุณ คุณจะมีพละกำลังมหาศาลในการที่จะไปทำทุกๆกิจกรรมคุณจะไม่ร้องโอดครวญคุณจะไม่ร้องโอยโอยโอยจากสังขารนะคะที่คุณมองดูว่าฉันอายุเท่านี้แล้วจะไปเต้นได้อย่างไรฉันอายุเท่านี้แล้วจะไปร้องเพลงอย่างไรฉันอายุเท่านี้แล้วจะทำอะไรได้นี่คือคุณลืมไปนะร่างกายคุณเป็นเพียงแค่บ่าว แต่จิตที่อยู่ในใจคุณคือนายชัดๆคุณอย่าให้บ่าวของคุณเป็นนะคะเป็นนายเหนือชีวิตนะจ๊ะอันนั้นไปทางผิดทางนะคะดังนั้นเมื่อจิตสั่งกายมันปฏิบัติตาม มีคำพูดที่พูดเมื่อวานนะคะมีคำพูดเมื่อวานหรือว่าวานซืนที่บอกว่าทุกคำพูดนะคะที่คุณพูดกับตัวคุณเองคุณจะต้องไม่พูดพลังลบ เพราะร่างกายของคุณไม่รู้ว่านี่คือพลังลบ นะคะแล้วนะคะเขาแม้กระทั่งพูดเล่นก็ไม่ควรพูดเพราะเขาไม่รู้นะคะว่าคุณเอาจริงเอาเล่นแต่เขาจะเก็บทุกคำพูดที่คุณพูดให้ตัวคุณเองฟังคุณฟังให้ดีนะคะคำพูดนี้มันเป็นคีย์สำคัญมากก็คือว่าทุกคำพูดที่คุณพูดให้ตัวเองฟังมันสำคัญกว่าคำพูดที่คนอื่นพูดให้คุณฟังถ้าเป็นคำพูดของคนอื่นถ้าคุณไม่ฟังมันจะไม่มีความสลักสำคัญอะไร และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพูดให้ตัวคุณเองฟังแม้จะเป็นเรื่องขำๆเรื่องตลกเรื่องนั้นก็ปีนะคะเขาเรียกว่ามีในเรื่องราวอำนาจกับชีวิตคุณ แม้คำพูดเรื่องขำๆก็ไม่ควรพูดในเรื่องพลังลบให้ตัวคุณเองฟังเพราะร่างกายคุณไม่รู้ว่านะคะคุณพูดเล่นหรือพูดจริงนะแต่แต่พลังงานเขานับถือว่าคุณได้พูดออกมาแล้วเขาจะทำงานให้สำเร็จผลตามคำพูดที่คุณออกจากปากคุณ นี่คือความทรงพลังและมีอำนาจมากจากการใช้วาจาของคุณ ดังนั้นถ้าคุณจะพูดทุกทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณจงพูดแต่เรื่องดีๆ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตามคำพูดนะคะที่ดีๆของคุณเองนี่คือสุภาพสตรีนะคะผิวดำนะคะเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษอะนะคะแล้วแล้วมันโทที่ก็เอามาเป็นไฮไลท์ให้พวกเราเมื่อวันสองวันก่อนให้พวกเราไปทบทวนดูนะคะมันเป็นคำพูดที่นะคะอยากให้พวกเราได้รู้ว่านี่แหละสิ่งที่คุณจะกลับเข้ามานะคะเป็นผู้ที่ กุมชะตากรรมชีวิตตัวคุณเองได้นะคะกับยุคพลังงานสมัยใหม่ <laughs> ยุคพลังงานสมัยใหม่จริงๆนะคะบรรยากาศเอ่ยเทคโนโลยีเอ่ยธุรกิจการค้าเอ่ยผู้คนเอ่ยนะคะการดำรงชีวิตเอ่ยนะคะในระดับสังคมหรืออะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะคะไม่มีอะไรที่เหมือนตอนสมัยที่เด็กๆแล้วนะปีนี้อายุเท่าไหร่ห้าสิบสามจะห้าสิบสี่ พอดีนี่เพิ่งเต้นออกกำลังกายสองชั่วโมงเสร็จนะคะก็เห็นว่าน้ำทะเลลงเลยเอาบรรยากาศนะคะในส่วนของน้ำทะเลตรงนี้มาฝากพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะมาฝากพวกเราอีกครั้งหนึ่งและก็ได้โอกาสเอาตัวเองมากราวกับนะคะน้ำทะเลก็คือ อ่าใส่ไม่ได้ใส่รองเท้า <laughs> นะคะไม่ได้ใส่รองเท้าตอนนี้นะคะแบตเตอรี่เหลือแค่แค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมวันนี้นะคะก็จากการทำ To Do List เมื่อคืนคือตอนนี้ในเรื่องราวของการทำ To Do List ของ Methodology กลายเป็นกิจวัตรประจำวัน พวกเราสามารถ เอาไปดัดแปลงนะคะลองใช้ดูถ้าต้องการให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงและต้องการให้มีตัวช่วยมีผู้ช่วยนะคะเลขาล่องหนให้ ทำงานให้กับคุณและทุกๆโปรแกรมของคุณจะประสบความสำเร็จได้คุณมีเวลาเหลือในการที่จะไปออกกำลังกายคุณมีเวลาเหลือในการที่จะให้ชีวิตคุณมีสันทนาการคือมีความสุขมากกว่าที่จะคร่ำเครียดกับเรื่องของการทำงานถ้าคุณบริหารเวลาเอาเข้าจริงๆเวลาชีวิตคุณ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีวินาทีเหลือเฟือในการที่ใช้ชีวิตมากมายหลากหลายกิจกรรมนะคะถ้ายิ่งใช้ To Do List นะคะมันจะเป็นเรื่องราวของการที่จะทำให้คุณเดินอยู่ในเส้นทางของความสำเร็จที่ตัวคุณต้องการแบบไม่มีความพลาดนะคะการพลาดจากการทำ To Do List เนี่ยน้อยมากนะคะน้อยมากดังนั้นเนี่ยลองฝึกนะคะวันนี้คุณพลอยจี้ก็เผยความลับในเรื่องราวของการทำ To Do List และ To Do List เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นะคะบอกเลยว่าคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกทำกันดังนั้นถ้าต้องการชีวิตที่ประสบความสำเร็จไปเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกหน้าพลิกตานะคะแล้วก็ transform ตัวเองไปสู่นะคะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมๆนะคะมันจะต้องมีวินัยมันจะต้องมีแบบแผนมันจะต้องมีเส้นทางในการไปนะคะจะเปลี่ยนแปลงแค่ความคิดแล้วไม่ทำอะไรมันไม่เกิดอะไรขึ้นจะเปลี่ยนแปลงแค่คำพูดแต่ไม่ลงมือทำอะไรก็ไม่เกิดขึ้นนะคะคำคำหนึ่งที่ผุดมาผุดขึ้นมาตอนเช้านี้สำหรับ Ontology นะคะ Higher Self หรือจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะส่งข้อมูลมาก็คือว่าจงจริงใจกับตัวเองอย่างจริงจังหน่อยหรือจงจริงจังกับตัวเองอย่างจริงใจหน่อย โค้ดลับเลยนะคะจงจริงจังกับชีวิตตนเองอย่างจริงใจหน่อยนี่คือสิ่งที่ Ontology ได้ยินเสียงข้างในพูดกับตัวเองนั่นหมายความว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ Ontology ทำแล้วยังไม่จริงจังและไม่จริงใจคุณรู้ไหมว่านี่คือสิ่งที่เราสามารถสื่อสารกับตัวเองได้และ Ontology รู้ด้วยว่าสิ่งนั้นคืออะไร นะสิ่งนั้นคืออะไรดังนั้นเนี่ยปีนี้นะคะคุณโพลิจี้ก็อย่างที่บอกอายุห้าสิบกว่าแล้วนะคะข้างในคงจะเห็นว่าร่างกายกับการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้มันมันมันจำนวนปีเยอะนะคะแล้วถ้าคุณโพลิจี้ยังไม่จริงจังแบบจริงใจมากกว่านี้นะคะ มากกว่านี้นะคะพวกเราจะต้องรู้ตัวเองว่าเราจริงใจกับตัวเองหรือยังไม่จริงใจกับตัวเองนะคะเราเท่านั้นจะเป็นผู้รู้เราเท่านั้นจะเป็นผู้กรองเราเท่านั้นจะเป็นผู้ที่นะคะทราบได้ด้วยตัวเราเองคนอื่นไม่สามารถที่จะมาเข้าใจในภารกิจนะคะที่เราจะอยู่บนโลกนี้ได้ดีเท่าตัวเรานะฝากไว้ให้คิดนะคะฝากให้ไว้ให้คิดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องขยายนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องขยายที่จะให้ทุกคนนะคะได้ ดูแลในเรื่องราวช่องทางนำเข้านะคะในเรื่องราวของชะตาชีวิตของตัวคุณเองนั่นคือคุณจะต้องลุกขึ้นไปเป็นนายทวารห้าและเป็นนายของอายตนะหกคุณนะคะทั้งตาดูหูฟังลิ้นนะลิ้นลิ้นลิ้นลิ้มรสนะคะกายสัมผัสนะคะแล้วใจรู้สึกนึกไหมคะตาดูหูฟังจมูกหายใจลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสนี่คือทวารห้าใจรับรู้นี่คืออายตนะหกนะคะรวมเข้าไป กับอีกห้าอย่างนั้นนี่คือประเด็นสำคัญมากเป็นหัวข้อที่เอามาฝากให้พวกเรานะคะเป็นหัวข้อมาฝากพวกเราและก็ฝากไปยังนะคะสตรีทั่วโลกวันนี้เป็นวัน Women Day นะคะขอขอให้ทุกๆคนนะคะทุกๆคนทั้งชายทั้งหญิงนี่แหละบนโลกใบนี้นะคะมีความสุขมีความเจริญประสบความสำเร็จสมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการบ๊ายบายนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ